ครับท่านผู้ชมครับพี่น้องครับ บ่าวเฒ่าพาท่านผู้ชมครับมาตามแนวทางลาวพัฒนาปู่578เด้อครับพี่น้องกับวันที่ 10มิถุนายน2506กับ มาเบิงมาชมมาฟังน้ำกันครับว่าแนวทางงวดวันที่ 10มิถุนายน2565ลาวพัฒนา ปู่578เนาะครับเนาะจะเน้นตัวใดนะครับเนาะจะฟันรูดตัวใดครับ มาชมมาฟังน้ำกันครับ
อาทิตย์6วันศุกร์
ครับปู ลาวพัฒนาเนาะปูเนาะ
เบิ้ลบ่เบิ้ลตัวใดวะนี่
ครับ
ถ้าจะเบิ้ลมันสิเบิ้ล11
ครับปู
22 นี่เท่านี้เลขเบิ้ล
ครับ เลขเบิ้ล
วันที่8ปูเก่าไปใส่เลขคูณนะเด้
ครับ
ค่ะ
วันที่8ที่ผ่านมาว่าหันมันตรงกับวันพุธ
วันพุธแมนปู
12 7เป็น
84
84รูด4ก็8 ออกเบิ้ล 4 4
รูด4 กับ 8 โอ้ครับปู
เอากำลังวันไปคูณ
เอากำลัง ครับ
1 ปีมี12 เดือน
ค่ะ
เอาไปคูณกำลังวัน
ครับ
งวดก้อนนั่นวันจันทร์15 12 5เป็น60เลขออก60ตาราง
ครับปู
ไปกันโลกร้อน
อ่า
ค่ะ
ครับ
มันมาหลายตัว
อืม
ถ้ามันเบิ้ลมันจะเบิ้ลตัวนี้บาทนี้กำลังวันมัน
ค่ะ
ครับ
21เลขติดวันศุกร์บาทนี้
ครับปู
เบิ่งเลขติดวันมันเอาเลขติดวันนี่ไปใส่ ถ้ามันเบิ้ลมันก็เบิ้ลอยู่หันมันมีเลขกำลังวันมัน
ครับ
เลขกำลังวันของวันศุกร์ มันจะออกตามกำลังวัน
ปู
เมื่อวานนี่ เมื่อวานวันพุธเป็นบ่
แม่นค่ะ
แมนครับปู
มาบ่44
ครับ
เห็นบ่นั่นล่ะคือเลขติด
ครับ อ๋อเลขติด
12 7เป็น84ถ้าจะเบิ้ลคือเบิ้ล22
ครับ
44 88ออก 44
ครับปูเอ้าแล้ววันศุกร์เนี่ยนะปู
วันศุกร์บัดนี้เอาตัวนี้ไปติดได้บัดนี้
อ่า
635นี่จะไปติด 2กับ1ได้บัดนี้
635 อ่าครับปู
ค่ะ
ครับ
มันที่มีอยู่62
ครับ หก
63
ครับ
65 1 6
ครับ
1 3
ครับ
1 5จบมีเท่านี้เลขเบิ้ลก็มีเท่านี้บัดนี้
ครับปู
ค่ะ
เบิ้ลค่ะเบิ้ลมันสิเบิ้ลกำลังวัน
ครับ ครับ
12 1เป็น12 ถ้าเบิ้ลก็เบิ้ล1
เอาปู
1กับ2 2
เลขวันศุกร์นี่635ก็จะบ่แม่น2 2 6 2 3 2 5 1 1 6 1 3 1 5บ่ปู อ๋อ 16 1 3 1 5แม่นแม่นแม่นปูถูกแล้วครับ
กับนี่เด้ 1 1 3 1 6 1 5
แมนแต่ว่าตัวนี้ต้องเป็น26
2 3 2 6 2 5
25อันนี้ปูตัวนี้ผิดปูต้องเขียนใหม่ต้องเป็น2 3
2 3
2 6
2 6
2 5
2 5มีเท่านี้ละนี่ละมีเท่านี้ละเลขเล่าวันที่10บ่
นี่ครับปู ครับ 10ครับปู
10 เดือน 6 ปี 65 ปู่578นี่ละเลขเล่าขันเบิ้ลเบิ้ลทูดเท่านี้
ครับ ครับปู
เบิ่นกำลังวัน
ครับถ้ารูดนี่รูดสองกับหนึ่งนะปู
หลุด2 กับ1เลยต้องมาต้องติด
โอ้ ครับปู ถ้าตามเลข เลขวันนี่ก็คือติดหกติดสามติดหามันบ่ปู
มันติดเลขวัน 635นี่
ครับ635โอ
มาหัน้กันวันพุธ248 นี่เห็นว่านี่
ครับ ครับปู ครับท่านผู้ชมครับ
เลขติดวันมัน
78ค่ะ
ปูหา 78ครับผม
อันนี้เลขเล่า ถ้าเอาเลขอยู่นี่ไปติดเลขคูณ
<laughs> ครับปู
12 1เป็น12 ไปคูณกำลังวันถึงกำลังวันก็21วันศุกร์บัดนี้
ครับ ครับปู
บัด21นี่มันต้องไปติดจังบัดนี้635 เราต้องเบิ่งนะ
ครับ ครับผม
ขันเบิ้ลเบิ้ลอันนี้เบิ้ลตัวนี้ละนี่เบิ้ลกำลังวัน
ครับ อ๋อเบิ้ลคือเบิ้ล
1122นี่
1122โอ้ครับปู
โอ้เบิ้ลดูได้อยู่นี่เล่าเบิ้ลดู
ครับเอาปูมีคูเน้นบ่มีเน้นตัวใดบ่ มีคูเน้นบ่
มีเท่านี้
มีตัวเน้นบ่ปู
ถ้าจะวิ่งบัดนี่ ถ้า FC จะวิ่ง วิ่งบน วิ่งบนนี่วิ่ง 6เด้อ6บนเด้อวิ่ง6บน
ครับปู
บัดนี้วิ่งล่าง ล่างนี่
เอาแต่ว่าให้รูดนี่เลยปูเพิ่นก็จะรูดบนรูดล่างเด้รูดสองกันหนึ่งนี่ปู
หลุด 2นั่นละล่างนั่น ล่างนี่ปูที่วันศุกร์นี่ คิดว่า เลขนี่ล่างนี่ มา2
มาสองครับปู ก็ขึ้นเน้นสองหลายเนาะปูเนาะ
เอาเลขกำลังวันไปใส่12 7เป็น 8 14มันมา4มันเป่า
อ๋อ ครับ
ที่มันดีเด่นนี่มันดีเด่น
62
เลขเด่น
ครับปู
วันศุกร์นี่ติด6ไว้เลยล่ะ
ติดหกไว้เลย โอ้ถ้ารูดถ้าบนนี่เน้นที่หกนะปูเนาะ ครับ
แล้วก็เบิ้ลระวังมันเบิ้ลวันศุกร์
ครับปู
แม้แต่เลขใหญ่มันก็เคยเบิ้ลเลข ความจริงมันก็ยังเบิ้ลวันศุกร์
ครับ
เบิ้ลมันเบิ้ลดูอยู่นี่
ครับผม ถ้ารูดเนาะปูเนาะรูดเน้นที่สองกับหนึ่ง
หลุด 2กับ1เลย
ครับลาวพัฒนาปูหา78ครับพี่น้องแต่ว่าถ้าบนเนี่ย
ผมวิ่ง6บน
อ่า วิ่งตัวเดียวคือวิ่งหก
วันศุกร์นี่ จะปาหก
ครับผม
นี่มา
เอา
6กับ2 วิ่งล่าง2วิ่ง6บน
ครับ ล่างเน้นที่สองกับโอ้ถ้าบนนี่ก็หกห่อหกนี่เนาะปูเนาะ62 63 65 23 26 25ก็เน้นที่ล่าง ครับนี่ครับผมแนวทางของ ลาวพัฒนาปู578ครับพี่น้องครับพิจารณาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะ
สามตัวจะเอาสองมันถือยาก
<laughs> เอาสองตัวเนี่ยนะปูเนาะ
สองตัวจะเรียนบนล่างไปเลย
ครับ
FC บนล่างไปเลยนะ
ครับ
บนล่างบนล่าง
ครับปู
บ่ได้กลับดอก บ่รอ
บนล่างตรงๆเนาะปูเนาะ
บ่ได้กลับดอก
ครับนี่ครับผมครับปูว่าเน้นตรงๆครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ
เน้นตัว
แนวทางลาวพัฒนาของปู578ครับพี่น้อง ครับถือว่า กะ เนาะปูเนาะ พึ่งให้แนวทางเนาะปูเนาะพึ่งให้แนวทางลาวพัฒนา
เลขเล่าเลขเล่าผู้มั่นใจเลขเล่าเนี่ยเราก็สำคัญกับว่าให้80ออก70โอ้ย
เหล็กเล่าครับ ครับ ครับปู
จังไหนจังกัน เอากำลังวันไปติดเลยไหมเอากำลังวันไปไหม17ไหมกำลังวันพุธเอา7ไปเลยโอ้ยจะ
ครับ ครับ ครับผม
ให้80ไปออก70มันกำลังวันมันน่ะสำคัญ
<laughs> ครับ
ค่ะ
ถ้าป่ากำลังวันคันมันว่าไปมันก็จะเป็นคูณ
ครับปู
12 5เป็น60เลขออกน้ำกัน
ค่ะ
ครับ
60บ้านนี้12 7เป็น84ถ้าจะเบิ้ลเบิ้ล4กับ8
ครับ
4 4 8 8 7 7 1 1เท่านั้นมันก็มาออก4
ครับ
4นั่นเอง
อ๋อ ครับ
ลัดไปเลยมัน
ถาเบิ้ลขึ้น11กับ22 นะปูเนาะ
บ้านนี้ เอ้ยกำลังวัน 21เนี่ยล่ะ
ครับ
ขันมันเบิ้ลกับเบิ้ล11กับ22นี่ล่ะ
ครับปู นี่ครับผม
เอาเลขกับล่องวันอยู่นี่ไปติดว่ามันออกวันหนังวันหนังมันก็เอาไปใส่เลขติด
ครับ
เอาไปใส่เลขคูณ
ครับเอาแคบเอาครับท่านผู้ชมครับแนวทางลาวพัฒนาด้วยครับผม
1 กับ 2
ครับแนวทางลาวพัฒนาปู578ครับลูด1กับ2ครับผมแต่ว่าถ้าจะเน้นชุดบนปูว่าติดที่6ไว้ด้วยครับ62 63 65ครับชุดล่างนี่ครับลูด2ไปเลยปูว่าครับเน้นที่2 7 2 3 2 6 2 2 5หรือลูด2ครับ ชุดเต็มปูจะมีเบิ้ล1 1 2 2ครับ62 63 65 16 13 15 23 26 25ตามนี้ครับท่านผู้ชมพี่น้อง เอาครับฝากไว้ที่เก่าครับ อย่าเจ็บอย่าจนด้วยครับท่านผู้ชมครับเงินไหลน่องท่องไหลเข่าสุขคนครับคลิปนี้สวัสดีครับ